อยู่แล้ว นกแสกสองโอ เฮ้ยวิ่งอะไรเนี่ยวิ่งเนี่ย นะอะไรที่วิ่งเนี่ย นะ โอ้โหเฮ้ย มันวิ่งเนี่ยนะนกแสกสองโอ ปลาอะไร มันวิ่งอย่างนี้นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อือหืออือหืออืออืออู้อู้อู้ อู้อู้ นกแสกสองโอนะไซ ไซไซใหญ่ อือหือ ไซโล นะนะลากมันขึ้นมา นี่นกแสกสองโอ อาฮา นี่นะโอ้โหอ้วนตับเลย นะกบยางนะครับ รุ่นนกแสกสองโอครับนะตัวนี้นะ กัดเป็นติดครับสกิดเป็นโดนนี่ อือหือ นี่นะนะดู นะ กับคันนี่นะนะ มาดูคันอย่าหาทำนะครับคันกระเทยนะ นะนะดู นกแสกสองโอ นี่นะดูอ้วนตับเลยนี่ โอ้คึมคึมฟ้าคึมฝนนะนกแสกสองโอตัวนี้นะ ตัวใหม่ นะครับสองโอที่เบ็ดพิเศษคมมาก นะนี่ฝากผลงานด้วยนะครับกบกบยางรุ่นนกแสกสองโอนะนะเดี๋ยวมาดูไปชัดๆนะครับนะนะ สุดจริงนะครับโดนเข้าไปนี่สบายใจนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลย ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับสนใจเกมสั่งซื้อได้เลยนะครับ